สวัสดีครับผมอาจารย์นุเปลวเทียนพยากรณ์ครับ คลิปนี้จะทำนายดวงชะตาให้กับผู้ที่เกิดปีมะเสงประจำเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ตัวท่านมีไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดา หมดเวรหมดกรรมเสียที ต่อไปนี้สิ่งดีๆโชคลาภจะเกิดขึ้นกับผู้ที่เกิดปีมะเสงนั่นเองครับ ดวงของท่านยังมีไพ่พระสังฆราช ถ้าได้มีโอกาสทำบุญจะถือว่าเป็นการทำบุญรับโชคใหญ่นั่นเอง ดวงการงานของท่านจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยส่งเสริมสนับสนุน ไพ่ The Fool ก็หมายความว่าดวงการงานที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวพวกที่พักทั้งหลาย รวมไปถึงพวกร้านอาหารสถานบันเทิงต่างๆ นั้นจะดีมากเลยนะครับ คนที่ได้ไพ่ใบนี้ก็คือไพ่อัศวินถือไม้เท้า คนที่เป็นเซลล์เป็นฝ่ายขายจะได้ลูกค้าใหม่ๆเข้ามานะครับ ดวงการเงินของท่านนั้นเฮงมากๆ เพราะว่าตัวท่านเองนั้นได้ไพ่สิบเหรียญ นั่นก็หมายความว่าเตรียมตัวที่จะรับทรัพย์ก้อนใหญ่ เตรียมตัวที่จะเป็นเศรษฐีใหญ่ได้เลยนะครับ ผู้ที่เกิดปีมะเสงครับ ดวงความรักของท่านดีมากๆ เพราะว่ามีไพ่สองถ้วย แล้วก็มีไพ่สิบถ้วย ความรักจะสมหวัง คนที่เป็นโสดจะได้เจอคู่เจอแฟน เจอคนที่ใช่นั่นเองนะครับ